สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องมนิสาแก้วดี เจอกันเหมือนเดิม พาพี่น้องมาเบิ่งผัก เบิ่งผักยามมะแลง ตอนค่ำๆ อันนี้มันจักโมงละบุนี่ ว่าสิพาพี่น้องแวะเบิ่งอันสวนมะเขือเขือ เจ้าของลาวอยู่ได้มื้อนี้ ก็เลยสิไปเบิ่ง เลยมาเบิ่งว่าผักยายซะก่อน ขาขึ้นเมือสิแวะลงสวนมะเขือเขือเลย มาอัปเดตสวนยายให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน ให้พี่น้องสะออนผัก งามบ่ งามเนาะ ไปขี่ชิงช้ายายซะก่อนดีกว่า ขี่ชิงช้าจั่งสิเมือ ยายเฮ็ดชิงช้าใหม่ เบิ่งผู้ผักยาย พู้นชิงช้า มื้อนี้ยายให้อันคนงานเฮ็ดชิงช้าให้ ไปขี่ชิงช้ากันปะ มะเผ็ดดกดกแม่ เนาะ ต้นนิดเดียวนึง มีแต่หมาก ตาสะออนเนาะ เผ็ดแท้เด้นี่ฮะ ตำแจ่ว เราจะขี่ชิงช้ากัน เบิ่งดู น้องแป้งขอขี่ชิงช้าดู มันรับน้ำหนักได้อยู่บ่บุ เดี๋ยวได้หัก ของยายสิหัก ไปดีกว่า เดี๋ยวสิพาน้องนลินลงมาเล่นกับพี่พลอย ผู้ ค้างหมากบวบ มักสลีเสืองามเนาะ มักสลีเนาะ
หมากถั่วโลกลง หมากถั่วก็จังสิ จักสิพยาธิได้เกี่ยวกับ
หมากถั่วกับหมากสัง หมากถั่วดินบ่
เออ หมากถั่วดินนะหมากถั่วดินเนี่ยบ่
บ่
สี่คู่นะ หมากถั่วดินเอาปาดมาบ่ได้ออกเลย เห็นบ่ มันบ่ออก เพราะว่าหมากถั่วดินมันไม่ออกไง
หมากถั่วดินบ่ตึง
บ่ หมากถั่วดิน นี่แสดงว่าถ้าเฮาสมแล้วเบิ่น มันหาบ่แก่ เฮาก็อันนั้นเน็บเป็น เฮาสม เฮาช่วงเฮาสม เฮาก็หมายเว้นนะ จะได้เฮาสม เฮาก็
มันบ่สมบ่ที่มันหล่นฮะ ฮะ บ่สมบ่ที่มันหล่นฮะ
นี่แหละที่อยู่ตรงที่
อ๋อ งามเนาะ ขาวจุกพุกจุกโผกอยู่ บัดมันสุกบัดนี้แฮ่งสีแดง
โอ้ย เขาไปเบิ่งทางของเขาสมได้
บ่
เก็บเทื่อละเทื่อ เทื่อละ 60 กระสอบ
เออ
สองมือก็บ่แล้วเด้อ
ปั้นเองเหรอ
เออ แต่เฮาก็เอารถ แต่เฮาก็เอารถ เอาเครื่องสี เครื่องสีอยู่นี่นะ
เออ
มีเครื่องสีได้ เครื่องสีบริษัทก็จะเอาให้มา คือว่าซุมนี้หาบ่ได้แล้ว ได้
เออ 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 มันสิลงเป็นจุกบ่
มันสิเป็นต้น ซุมนี้บ่เป็นหยัง ถ้าได้แบบนี้หมดหาอยู่บ้านนาสนานมีแต่แบบนี้แหละ
อยู่บ้านนาสนานปลูกอยู่บ่
บ่ได้ ปีกายก็ปลูกเลยปลูกสองสาม
บ่ เอาปีหน้านี่ก็ลงบ่งเก่าบ่ หรือสิเปลี่ยนบ่งใหม่
มันก็เปลี่ยนบ่งใหม่ล่ะ
เพราะว่ามัน
ดินมันบ่ได้บ่เจอ มันว่าไง มันยุบเขียว
เออ
มันยุบ ดินมันบ่ได้
ถ้าเฮาปลูกปีแรกเฮาก็ฮู้แล้วแม่นบ่ว่าสิได้บ่ได้ปีหน้า
มันต้องมักดินทราย
เอ้า เขาเว้าลงทางใต้พู้นก็ดินทรายได้ล่ะของตาฮะ
ไส
ก็ที่ว่าสิปลูกบ่งเล็กๆ
โอ้ย ลุงพอดี เพราะว่ามันตายเขียว บริษัทนั่น เราว่าบริษัท แต่มันจะตายเขียว มันยุบไปนี่แหละ เราว่าเขานับเอาไฮ่หนึ่ง ไฮ่สอง ไฮ่สาม ไฮ่สาม ไฮ่สี่ ตกก็เราเอาเลย เราบอกว่าบ่เป็นหยัง บัดนี้มันบอกว่าบริษัทนี่นะ
เออ อาจอยู่ผู้อาจสิงามก็ได้ มันเป็นขี้ดินทราย
ปีหน้าก็จะสิลงในแล้วเบิ่ง นั่นแหละ มันก็มันลุกปีนี้ก็จะกลับไปลงบริษัท ไปลงบ้านนาสนานนะ
เออ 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 มันงามแล้วว่ะอยู่ผู้ฮะ
ก็งามแล้ว บ่งาม